เมื่อไปถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง เป็นสวนของพญานาค แล้วพระองค์ก็ได้พบลูกสาวพญานาค ชื่อว่า นางแอกไข่ ทั้งสองเกิดรักใคร่กัน ขุนเทืองจึงตามนางไปยังเมืองบาดาล และอยู่ที่นั่นถึง2 ปีกว่า ในขณะที่ขุนเทืองไม่อยู่นี้ นางบุษดีก็ได้ให้โหรมาทายดูว่าขุนเทืองอยู่ที่ใด และนางก็ได้รู้ว่าขุนเทืองอยู่ที่เมืองพญานาค กับลูกสาวพญานาค นางบุษดีจึงได้บนบานให้พวกผีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผีน้ำ ผีตายาย ผีเมือง ซึ่งเป็นผีบรรพบุรุษ ตามไปบอกท้าวขุนเทือง กลับมาบ้านเมืองของตน